สวัสดีครับ งานป้ายจะรอดด้วยการ ลดราคาจริงๆเหรอครับช่วงนี้นะครับเนื่องจากช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีมากนะครับผมเลยเอาคอนเทนต์นี้มาตั้งงานป้ายจะรอดด้วยราคาจริงๆหรือนะครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน Intrend Design ห้องสมุดงานป้ายนะครับ ก็วันนี้นะครับ พอดีได้ข่าวมาจากเพื่อนๆในวงการร้านป้ายเนี่ยหลากหลายท่านนะครับก็บอกประมาณว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีบ้าง งานไม่มีบ้างนะครับแล้วก็ แข่งกันราคาถูกบ้างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมันไม่มีทางออกแล้วก็ ร้านต่างๆก็พากันปิดตัวลงไปนะครับทีนี้ ผมก็มองภาพรวมนะครับซึ่ง มันก็ถามว่าเป็นแบบนี้ไหมจริงๆไหมมันก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ก็ จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยคือผมก็ คือคิดอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งลักษณะแบบเนี้ยสวัสดีครับสองท่านครับ ถ้าเป็นร้านป้ายฝากทักทายหน่อยนะครับคลิปนี้ ก็เน้นเรื่องราคางานป้ายนะครับพอดี มีพรรคพวกเพื่อนๆก็คุยกันแล้วจังหวะผมเห็นร้านป้ายแถวออฟฟิศผมแถวร้านผม ที่ เปิดก่อนหน้าออฟฟิศผมเนี่ยปิดลงไปอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับซึ่งรอบๆร้านผมเนี่ยส่วนใหญ่ปิดหมดเลยนะครับจะทยอยปิดทยอยปิดทยอยปิดกันหมดเลยแล้วก็ปิดเสร็จแล้วก็เขียนให้เช่าปิดแล้วก็ให้เช่านะครับคลิปนี้ผมก็ลองทำดูเผื่อว่าจะได้ประโยชน์กับทุกท่านนะครับเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะเป็นเรื่องงานอื่นด้วยนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะงานป้ายอย่างเดียวนะครับก็ไลฟ์ให้ดูว่า หลักคิดของผมคิดแบบไหนนะครับในการทำงานนะครับหลักคิดของผมคิดแบบไหนในการที่มันจะไปได้มันจะเดินต่อไปได้มันจะก้าวออกไปได้นะครับถามว่า ราคาสำหรับผมเนี่ยราคางานป้ายสำหรับผมเนี่ย ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ คือ ราคาสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเป็นคือผมอะเวลาผม ทำการตลาดผมทำ marketing หรือผมเป็นฝ่ายขายเนี่ยผมจะเอาตัวเองมาเป็นตัวตั้งผมไม่เอาใครมาเป็นตัวตั้งทั้งนั้นอะคือผมเอาเป็นตัวตั้งสำหรับตัวผมก่อนนะครับคือเวลาผมจะใช้อะไรหรือจะซื้ออะไรต่อให้ผม มองสินค้าว่าสินค้านั้นมันแพงมากนะครับหรือเราอาจจะมีเงินไม่เพียงพอที่จะซื้อนะครับแต่ สิ่งที่ผมคิดมาอันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมจะใช้ของแต่ละอย่างเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมจะเลือกใช้สมมุติถ้าผมจะเลือกผลิตป้ายสักป้ายหนึ่งนะครับ คือผมอ่ะจะไม่ได้มองเรื่องราคา คือบางท่านน่ะจะมองเรื่องราคาแต่เวลาผมทำการตลาดผมทำ marketing เงี้ย ผมอ่ะจะคิด เป็นเอาความคิดผมอ่ะนำไปก่อนเลยเอาความคิดผมในการที่สมมุติผมจะซื้อโทรศัพท์เครื่องนึงหรือผมจะซื้อรถคันนึงหรือผมจะซื้อบ้านหลังนึงอะไรเงี้ยผมจะใช้หลักคิดในความคิดของผมอ่ะ เอามา adapt ใช้ในเรื่องงานนะครับทีนี้ พอวกกลับมาเรื่องงานแล้วกันอย่างเรื่องงานเนี่ยนะครับตัวงานเนี่ยผมก็เอามาคิดต่อว่าเอ้ยถ้าเกิดว่างานป้ายของเราเนี่ย คือ ผมเห็นบางท่านเนี่ยบางร้านเนี่ยก็คุยกันเรื่องราคาป้ายไวนิล60 บาท 80 บาทนะถ้าเป็นร้านป้ายทักทายกันได้นะครับถ้าเป็นร้านป้ายบางร้านขึ้นหน้าร้านเลยว่า ตารางเมตรละ80พอ ขับไปอีก ป้ายรถเมล์หนึ่งขึ้นป้ายอีกร้านหนึ่งบอกตารางเมตรละ75สมมุตินะแล้วพอตรงไปอีกหน่อยก็เจอร้านป้ายตารางเมตรละ60ผมก็เลยมองว่าผมมองมานานแล้วไอ้ปัญหาเนี่ยผมเห็นมานานแล้วแต่ทีนี้วันนี้ มันต้องเอาคอนเทนต์นี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคอนเทนต์นี้ผมว่ามันจะ ตายกันหมดเลยมันจะตายเกลี้ยงเพราะว่าเราร้านป้ายเราไปมองเราไปโฟกัสผิดจุด ผมไม่เคยเอาราคาของผมมาเป็นตัวตั้งในการขายงานนะครับถ้าเกิดว่า คือผมจะคิดอยู่ในใจว่าถ้าเกิดผมเอาราคาผมเป็นตัวตั้งในการขายงานถ้าเกิดว่าผม ติดหน้าร้านไปเลยตารางเมตรไวนิลปริ้นไวนิล inkjet ตารางเมตรละ50 บาทสมมติถูกที่สุด50 บาท แต่ผมก็มั่นใจอะว่ามันมีคนที่มันถูกกับผมอีกแน่นอนซึ่งเขา จะบอก40 บาทเขาก็ทำได้อันเนี้ยผมคิดแล้วว่าถ้าเกิดเรามาสายเนี้ยถ้าเป็นร้านป้ายนะ ถ้าเกิดว่าร้านป้ายอยู่ในกลุ่มนี้หรือเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ในกลุ่มนี้นะคืออันเนี้ยผมกำลังบอกเป็นในๆว่าเอาราคามาเป็นตัวตั้งอ่ะมันไม่ได้มันเจ๊งสถานเดียว มันมีแต่ความเจ๊งอย่างเดียวเลยมันไปไม่รอดแน่ๆยุคนี้ต่อให้ยุคนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจมันไม่ดีมากๆนึกออกไหมเศรษฐกิจไม่ดี GDP ติดลบทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ แต่ คุณอย่าลืมนะว่า คนที่เขากำลังจะ ต้องการจะหาของที่ความคิดเหมือนผมเนี่ยสมมุติ10มี10คนน่ะ คนที่มองเรื่องราคา นะคนที่คิดเรื่องราคาเนี่ยเขาจะคิดเรื่องราคาเนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่6คนสมมุตินะ6คน6คน คนที่มองเรื่องการรับประกันเนี่ยหลังการขายเนี่ยอ่ะ1นะ1คนส่วนคนที่มองเรื่องดีไซน์เรื่องการออกแบบเนี่ยอันนี้อีกคนหนึ่งเป็น8คนละอีกคนหนึ่งก็คือจะเน้นสมมุติ คนเนี้ย 1% เนี้ยจะเน้นเรื่องฟังก์ชันของชิ้นงานนั้นๆน่ะฟังก์ชันว่ามันมีไอ้นั่นมีไอ้นี่มีไอ้นี่มีไอ้นั่นไหมมันมีอย่างนั้นเพิ่มมาไหมอย่างนี้มันมีแบบนี้เพิ่มมาไหมอันนี้อีก1คนส่วนคนสุดท้ายนะครับ จะมองเรื่อง เขาเรียกว่า ประโยชน์ของตัวชิ้นงานหรือ สิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่างาน สิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่าเรื่องราคาเหมือนกับเป็นประโยชน์ของ คือเอามาแล้วสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเอามาแล้วสามารถจะ ให้มัน เอาง่ายๆว่าไม่ได้มองที่ราคาแพงแพงไม่ว่าแต่ขอให้มันตอบโจทย์เขาอะ โจทย์เขาอาจจะมีเรื่อง ดีไซน์ที่มันสวยงามมันจะอาจจะมีเรื่องที่ว่า ดูหรูหราอาจจะมีเรื่องที่ว่า ให้มัน โดนใจเขาหรือไม่อะไรก็ได้ที่มันทนทานสำหรับ เจ้าของที่เขาจะต้องการอ่ะคือเอ้ยถ้าเกิด6คนเนี่ยเขาจะมองแค่ว่าราคาแต่อีกคนสุดท้ายเขาอาจจะมองว่าไม่ได้ผมต้องการ ของที่มันทนที่สุดผมต้องการสิ่งที่มันดีที่สุด อันเนี้ย ผมมองจุดพวกเนี้ยผมมอง4คนนี้ผมจะไม่ได้มอง6คนนี้เลยซึ่งถ้าเกิดเวลาผมทำงานถ้าเกิดว่าผมไม่มอง6คนเนี้ย ผมก็ ชีวิตผมก็หาไม่แล้วผมก็ดับไปหมดแล้วดับไปนานแล้ว อันเนี้ย เอาง่ายๆผมก็มองแค่4คนที่เหลือว่าแล้ว4คนที่เหลือเนี่ยเขาคิดยังไงในการที่จะมาสั่งงานหรือในการที่จะทำงานแต่ละงานอันเนี้ย4คนเนี้ยคือ ง่ายๆเลยผมมามองตัวผมเองก็ที่บอกไปตะเกีย ผมมองว่าดีไซน์มันต้องสวย มันต้องมีรับประกัน แล้วมันต้องคุ้มค่า แล้วมันต้องทนทาน พวกเนี้ยผมมองแบบนี้ซึ่งผมก็มองย้อนกลับถ้าเกิดตายแล้วถ้าเกิดว่าตัวเราไปขายงาน ไวนิลแล้วแบบบางๆไวนิลบางๆใช่ไหม บางไว้คนทำป้ายจะรู้อยู่ไวนิลมันมี300แกรม310แกรม กี่แกรมกี่แกรมกี่แกรมหมึกเท่าไหร่อะไรยังไงถ้าเกิดเราไปนั่งขายแบบนั้นแล้วเราลดแบบนั้นเราแข่งอย่างนั้น ยังไงมันก็ไม่รอด คือที่ผมเคยผ่านมาเนี่ย แข่งแต่ราคาผมเคยเป็นคนฝึกงานอยู่4ปีแรกเนี้ย4ปีแรกนั้นน่ะแข่งแต่ราคาอย่างเดียวคุยกันที่ราคาไม่คุยอย่างอื่น คุยกันที่ราคาคุณเท่าไหร่มาเท่าไหร่แข่งราคากันอย่างเดียว ถูกมากนะครับแต่พอผลถูกมากแล้วพอเราบอกสมมุติเราแข่งราคาสมมุติสติกเกอร์ ที่เราปริ้น ทั่วไปก็ขายกัน300บาทต่อตารางเมตรเมตรคูณเมตร300บาทแต่ เรา250เราบอกลูกค้า250พอเราบอก250กับลูกค้าลูกค้าก็ยังจะไม่เอากับเรานะเขาก็จะบอกคุณ ว่า ถูกกว่านี้ได้ไหมที่อื่นเขามี ถูกกว่าคุณอ่ะทีนี้มันก็เหมือนมันยิ่งกินเนื้อตัวเองไปเรื่อยๆแต่จริงๆอาจจะมีหรือไม่มีเราไม่รู้แต่ที่ผมเจอเนี่ย เราคิดว่าเราถูกที่สุดในตลาดแล้ว แล้วก็ยังเจอคนที่ถูกกับเราอีกซึ่งตรงนี้ผมมองว่ายังไงแข่งอย่างเงี้ย ยังไงไม่รอดยังไงพากันไปลงทะเลแน่นอนนะครับผมก็เลยทำเป็นคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาให้ว่าเราลองมาเปลี่ยนกันดูไหมอันนี้วันนี้จะคุย โฟกัสไปที่ ร้านป้ายอันนี้วันนี้จะไม่ได้คุยเรื่อง ลูกค้าเป็นหลักนะฮะอันนี้วันนี้แยกประเด็นนิดนึงเพราะว่าบางวันก็จะเน้นเป็นลูกค้าหลังๆเนี่ยจะเน้นลูกค้าอย่างเดียวเลยเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆเบื่อวันนี้โฟกัสที่ ร้านป้ายหรือโฟกัสที่เจ้าของกิจการที่ อาจจะเป็นการซื้อรถขายรถขายรถมือสองอาจจะเป็นธุรกิจเสริมความงามอาจจะเป็นที่ ขายเครื่องจักรเครื่องตัดเครื่อง cnc เครื่องเลเซอร์อะไรพวกนี้วันนี้ผมโฟกัสเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับโฟกัสที่คนทำงานที่จะ ออกไปแข่งกับเศรษฐกิจแบบนี้ได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มที่ผมทำเนี่ยในกลุ่มสมายเนี่ยนะอันเนี้ยทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มสมายจะรู้ดีว่า เรื่อง แบบเนี้ยเรื่องอย่างเงี้ยเราจะมีข้อห้ามเราจะมีการห้ามแบบนี้เราจะมีการห้ามอย่างนี้เราจะไม่เอาแบบนี้แบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยในกลุ่มอะผมจะมีบอกกันอยู่แบบ บอกกันไปทีละ step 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 นะครับแต่ทีนี้วันนี้ก็ลองดูว่าเผื่อว่างานที่ทำแบบเนี้ย คือบางคนนะก็กำลังจะคิดว่าจะปิดร้านละอันเนี้ยผมมองสิ่งที่มันเลวร้ายมากที่สุดก่อน บางคนคิดว่าชิบหายแล้วเดือนนี้ไม่มียอดเข้ามาเลยสักบาท เดือนนี้ตายแล้วเดือนนี้ สมมุติเป็นร้านแอร์ก็ได้ร้านแอร์วันนี้ขายแอร์วันนี้ ติดตั้งแอร์เดือนนี้ไม่มียอดเลยไม่มีใครมาติดแอร์กับเราเลยอากาศก็หนาวนู่นนี่นั่นถูกปะเดือนนี้ขายรถไม่ได้สักคันเลยเดือนนี้ เดือนนี้ขายเครื่องจักรขายไม่ได้เลยสักเครื่อง อันเนี้ยคือลดราคาก็แล้วอะไรก็แล้วผมว่ามันไม่รอด ทีนี้พอมันไม่รอดปึ้งผมก็เอ้ยเอาสิ่งที่ผมอะทำอยู่ ตลอดอะว่าเอ้ยผมทำแบบนี้ผมทำแบบเนี้ยคือเวลาผมติดต่อกับลูกค้า อาจจะมีเคยไลฟ์บอกไปแล้วผมจะบอกแต่สิ่งที่ ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดคือลูกค้าเนี่ยบางท่านยังไม่คุยกันเลยยังไม่คุยคือยังไม่ได้คุยกันทางโทรศัพท์คุยกันทางไลน์อย่างเดียวสวัสดีพิมพ์ไลน์เข้ามาโชะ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  สวัสดีค่ะอยากสอบถามเรื่องทำป้ายค่ะ ของคุณทำป้ายไหมคะ โอเค แล้ว พิมพ์ต่อเลยป้ายของคุณราคาเท่าไหร่ ซึ่งถ้ามาแบบนี้ ถามว่ามันจะไปยังไงต่อคือยังไม่คุยอะไรกันเลยแต่มาปุ๊บ คือเรายังไม่ทันบอกเลยว่าป้ายมันมีป้ายแบบนี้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 ป้ายของคุณเนี่ย จะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอแบบนี้ก็ให้ประมาณว่าให้เตรียมใจไว้นิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าดูคลิปผมไปแล้ว ถ้าเกิดคุยเรื่อง เขาเรียกว่า สิ่งที่ลูกค้าได้ประโยชน์มากกว่าราคาให้เขาเห็นให้เขารับรู้ให้เขารับฟังและเขาฟังได้ก็มันก็จะเป็นผลดีนะครับแต่ถ้าเกิด เขาไม่ฟังลูกค้าไม่ฟังแล้วเราบอกไป ป้ายผมดีแบบนี้ทนแบบนั้นทนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรคือถ้าเกิดว่ายืนพื้นสตาร์ทกันตั้งแต่แรกแล้วได้ยินคำนี้ตั้งแต่แรกคือก็ถ้าเกิดเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจก็ให้เตรียมใจไว้นิดนึงว่าลูกค้ายืนพื้นที่ราคา คือถ้ายืนพื้นที่ราคาเนี่ยเราอย่างผมเนี่ย มาหาผม10คน6คนยืนพื้นที่ราคาผมบอกตรงๆว่าผมอ่ะก็ไม่ได้งานสมมุติ10คนมาหาผมนะ10คนเนี้ยมาหาผม6คนเนี่ยผมจะไม่ได้งานละอีก4คนผมอาจจะได้ แต่6คนเนี่ยคือถ้าเกิดว่ายืนพื้นกันที่ราคาคุยที่ราคายังไงเราก็ สู้เขาไม่ได้เพราะว่า คือนิสัยเราอาจจะไม่ได้ชอบแข่งเรื่องราคาให้มันถูกที่สุดแล้วก็นิสัยเราอาจจะเป็นประมาณว่า คุณอยากจะให้เขาได้แต่ของดีๆทีเนี้ย พอเราเน้นไปเรื่องเนี้ยผมก็เลยเนี่ยอย่างเงี้ยหน้า ผลงานที่เอามาให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็คือง่ายๆอย่างสแตนเลสทำกรอบ ภาพกรอบรูปภาพนะถ้าเกิดว่าลูกค้าแข่งราคา เขาไม่ถามเลยเขาจะถาม เนี่ยกรอบสแตนเลสนะคุณเอากรอบสแตนเลสไปติดเลยเป็นกรอบขนาด10เซนคูณ10เซนนะแล้วก็ข้างหน้าก็ติดสติกเกอร์นะแต่ทีนี้ คือถามว่าทำได้ไหมเราทำได้ไหมเราก็ทำได้เราก็เอากรอบสแตนเลสเอาสแตนเลสมาพับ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 นะแล้วก็เอาไปติดแล้วก็ครอบลงไปติดพอไปติดปึ้ง คือถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้เน้นเรื่อง detail ของตัวงาน ก็โอเคมันก็จบไปแต่ถ้าเกิดลูกค้าเราอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าเนี่ยนะอ้าวพี่ครับ คือถ้าเกิดว่าพี่เอากรอบสแตนเลสมาติดอย่างเดียวเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาไม้มาแปะเอาไว้ พี่หาไม้มาท่อนหนึ่งแล้วพี่ก็เอาสีสเปรย์พ่นเลยก็ได้หรือตัดเป็นอะคริลิกหรือตัดเป็นแผ่นอะไรเลยก็ได้แล้วพี่ก็พ่นสีไปเลยก็ได้มันก็พี่ก็ไม่ต้องใช้สแตนเลสราคามันก็พอๆกันอะใช่ไหมเอ้ยราคามันก็ถูกกว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าจะใช้เป็น ถ้าเกิดว่าพี่จะใช้เป็นสแตนเลสอะทำไมพี่ไม่ใช้มาเป็นแบบนี้ล่ะครับก็อาจจะ เราก็อาจจะแนะนำลูกค้าไปได้ว่าเนี่ยใส่รายละเอียดของตัวงานเข้าไปเพิ่มอย่างตัวงานตัวเนี้ยนะ อย่างตัวงานตัวเนี้ยก็ ถ้ามองด้านข้างก็มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเข้าไป รายละเอียดมันก็จะมีเพิ่ม จากปกติพับครอบเข้าไปธรรมดาก็อาจจะมีพับขึ้นมาแล้วก็เล่นเป็นบันไดเล่นเป็นขั้นบันได นะครับอีกสัก3 step แล้วก็ให้มันดูมีมิติขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มมูลค่าได้ ร้านค้าเนี่ยเขาก็จะดูแล้วมีความเขาเรียกว่า ลุคเขาก็จะดูดีขึ้น luxury ขึ้นหรูหราขึ้นอะไรก็ว่ากันไปส่วนเราก็เพิ่มราคาเพิ่มมูลค่าได้ มันก็มีการพับเพิ่มขึ้นมาก็ จากราคาเท่านี้ก็พี่ครับถ้าเกิดว่าพับเท่านี้ผมมีคิดค่าพับเพิ่มครับอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยลูกค้าก็ได้สิ่งที่เขาต้องการ ภาพลักษณ์เขาก็ดูดีขึ้นใช่ไหมแล้วก็ส่วนตัวเราร้านป้ายนะครับหรือเพื่อนๆที่ทำธุรกิจด้านอื่นนะครับ ก็มันก็ได้มูลค่าเพิ่มเข้าไปด้วยจากเดิมด้วยจากเดิมสมมุติเสนอไว้ 5,000 ถ้าเกิดมีแบบนี้เพิ่มเข้าไปอีก 2,000 ลูกค้า happy ลูกค้าบอกโอเคดีมากเราก็ได้ ราคาเพิ่มเข้าไป อย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกท่านกำลังจะบอกคนที่ดูในไลฟ์ผมทั้งร้านป้ายทั้ง ธุรกิจอื่นน่ะว่า คือยังไงก็แล้วแต่ยุคนี้ผมให้มองว่าทุกคนต้องแข่งอย่าไปแข่งนะแข่งกันก็ได้แข่งกันก็จริงแต่ให้แข่งกันที่ เขาเรียกว่าคุณภาพของชิ้นงานอ่ะ ให้แข่งไปเลยครับเพื่อนๆแข่งแบบนี้ไปเลยว่าคุณจะแข่งยังไงก็ได้แต่คุณอย่าไปแข่งราคาคุณแข่งคุณภาพ คุณภาพของคุณเป็นยังไง หรือคุณจะไปแข่งเรื่องดีไซน์คุณจะเป็นยังไงคุณก็ว่ากันไป หรือคุณจะไปแข่งเรื่องการรับประกันหลังการขายแต่ถ้าคุณแข่งพวกนี้พร้อมๆกันเนี่ยสิ่งที่มันได้ประโยชน์อะลูกค้าได้ประโยชน์อะ โดยที่ไม่ได้แข่งเรื่องเงินนะ อันเนี้ยคุณจะอยู่รอดได้แต่ถ้าคุณแข่งเรื่องราคา ผมว่าไม่รอดอันนี้ผมเรียนตามตรงนะครับ ก็ อย่าง เรื่องการออกแบบอะนะถ้าเกิดว่า เป็นงานป้ายเนี้ยมันก็สามารถออกแบบรายละเอียดได้อย่างเงี้ยผมโชว์รูปให้ดูนะเพื่อนๆ อย่างเงี้ยก็เป็นงานที่ผมทำเพิ่งจบไปนะครับ ก็เป็นงานติดผนังอะไรพวกเนี้ย detail ก็มีใส่คิ้วใส่อะไรใส่เนี่ยกรอบสแตนเลสเข้าไปไม่พอก็มีคิ้วสแตนเลสวิ่งไปวิ่งมาเงี้ยอันเนี้ย คือ ดีไซน์ด้วยเพิ่มมูลค่าด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเรามันรวมไว้อยู่ในนั้นหมดเลยนะครับนึกออกไหมฮะเพื่อนๆแล้วอย่างเงี้ย ผมให้ดู ให้ดูใกล้ๆนะ อย่างเงี้ยลูกค้าตอนแรกนะครับลูกค้าตอนแรกบอกว่า ต้องการ เขาเรียกว่าต้องการป้าย แล้วก็เอาสติกเกอร์ไปแปะ ธรรมดาแล้วก็เอาไปติดลงบนฝาผนังนะครับแต่ทีเนี้ยอย่างตัวเนี้ยมันก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้อ้าวพี่ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปในตัวงานนะครับใส่ detail เข้าไปว่าแบบนี้มันเป็นขั้นแบบนี้ลอยขึ้นมาอย่างนี้ผนังด้านหลังลอยขึ้นมาแบบนี้ ตัว อักษรลอยแบบนี้ใช้แบบนั้นอย่างนี้อย่างนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่มมูลค่าได้หมด เราถ้าเกิดว่าเราไป พี่ โอเค ผมถูกที่สุดเลย ของพี่เหรอ เท่านี้ใช่ไหมสติกเกอร์แปะผนังเท่านี้ผม เอาให้พี่เลยถูกๆไปเลย ถ้าเกิดใช้คำพูดนี้ ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ Intrend Design ไม่เอาคำนี้ไม่พูดคำนี้เด็ดขาดนะครับหรือใครมาดูคลิปผมหรือเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มสมายส่วนใหญ่ จะคุยกันอีกแบบหนึ่งจะคุยกันคนละเรื่องเลยจะคุยกันเรื่อง detail คุยกันเรื่องวัสดุคุยกันเรื่องอะไรแบบเนี้ย ให้มันมีมูลค่าสร้างมูลค่าเพิ่มเข้าไปอ่ะนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับข้างๆ ก็ ลูกค้าก็บอกต้องการเป็นพื้นขาวๆธรรมดาธรรมดาตัวหนังสือก็เป็น ตัว สีดำธรรมดาธรรมดานะครับอย่างงานเนี้ยเราก็เป็นงานหลายปีละ ผมก็ present ไปว่า พี่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นพื้นขาวธรรมดาเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นที่เขาไว้กุอาคารดีไหมกุโครงสร้างอาคารใหญ่ๆแผ่น composite อะไรพวกนี้ดีไหมนะครับมันก็ จะทำให้ตัวพื้นผิวเนี่ยมันอยู่ได้นาน 5 ปี 10 ปีมันก็อยู่ได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่รู้ เราก็แนะนำไปว่าเอาของแบบเนี้ยเอาให้เขาดีๆเอาให้เขาทนเอาให้เขาอยู่ระยะยาวพี่ตัวหนังสือแบบเนี้ย มันถ้าเกิดว่าพี่จะใช้เป็นเหล็กอ่ะเดี๋ยวมันอยู่ไม่นานเดี๋ยวสีมันก็ขึ้นสนิมแล้ว เราก็บอกเขาไปว่าใช้เป็นสแตนเลสไปไหมทำสีดีไหมครับมันก็จะทำให้ อยู่ได้นานขึ้นแล้วมันก็ไม่ต้องมานั่งแก้บ่อยๆ อย่างเงี้ยที่ผมทำแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้ ก็ผมว่ามันก็ คืออย่างเงี้ยตลาดแบบเนี้ยมันไปได้แต่ถ้าเกิดว่าตลาดแบบคือตลาดแบบที่ว่ามาราคา วันนี้คุณตารางเมตรละเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ที่เจอไวนิล ที่ถูกที่สุดนะที่ผมเจอนะตอนนี้ก็60 บาท ถ้าเกิดคุณจะ60แล้วคุณจะมา50คุณจะ40ผมว่ามันพากันไปลงทะเลละทีนี้ผมก็เห็นว่ามันไม่น่าจะลงทะเลผมพยายาม ฉุดทุกท่านขึ้นมาจากทะเล เอาง่ายๆเอาเชือกเนี่ยไปคล้องเอวไว้ก่อนแล้วก็ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมานะฮะ ถามว่า ทำไมผมต้องไปดึงออกมาผมมองว่าเอ้ย คือมันไปได้ไงคือธุรกิจมันไปได้ ทีเนี้ยมันไปได้ในลักษณะที่ว่าเอ้ยมันสามารถสร้างความแตกต่างได้อีกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับอย่างตัวหนังสือพวกเนี้ย ตัวหนังสือพวกเนี้ยธรรมดาก็จากเดิมก็ เป็นแบบไม่มีไฟเราก็ใช้เป็นไฟซ้อนเข้าไปซ้อน2ชั้น3ชั้นอย่างเงี้ย มันก็ขายงานได้นะครับ แต่ทีนี้เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะบอกว่า พี่ลูกค้าเขาไม่มีตังค์เลยลูกค้าเขามีงบอยู่แค่นี้ ผมก็เจอครับผมก็เจอลูกค้าบอกว่ามีงบอยู่แค่นี้แต่สำหรับผมนะ อะไรที่มันสามารถกำไรน้อยลงกว่านี้เป็นผมนะกำไรน้อยลงหน่อยนึงแต่ว่าลูกค้าได้อะไรที่มัน โอเคขึ้นกว่าเดิม อันเนี้ย คือถ้าเกิดว่างบประมาณมันน้อยแล้วแต่เราคิดว่าแบบเนี้ยมันสามารถทำให้ลูกค้าได้แล้วเขาจะยืดอายุการใช้งานได้ ลูกค้าเขาจะแฮปปี้มากขึ้นหรือเอาง่ายๆไม่ต้องไปเรื่องอะไรใหญ่โต อย่างตัวชิ้นงานอะชิ้นงานที่คุณจะทำให้เขาไปอะสมมุติทำส่งอะถ้าเกิดว่าราคามันไม่แพงลูกค้าไม่มีงบเป็นงานปริ้นใส่นู่นใส่นี่ไปคุณอาจจะทำเป็นกล่อง PP board อย่างเงี้ยทำเป็นกล่องให้เขาแล้วมีฝาเปิดฝาปิดอย่างเงี้ย คือ เวลาลูกค้าเอาไปก็ยกฝาเปิดเป็น P board ยกเปิดฝามาแล้วคุณก็ให้ลูกค้าหยิบเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างเงี้ยมันก็สร้างมูลค่าได้นะครับนึกออกไหมมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นงานใหญ่งานระดับ ชาติระดับประเทศอะไรขนาดนั้นอะอย่างเรื่องเล็กๆพวกเนี้ยงาน สติกเกอร์ print size A4 print 300 ชิ้น บางทีราคามันจบไปแล้วแต่สิ่งที่เรา จะทำให้ลูกค้าได้ทำเสริมให้เขาได้ก็อย่างเจ้าอื่นเขาเอากระดาษห่อมาใช่ไหมเวลายกไปมันก็จะ ขอบกระดาษมันก็จะงอจะพับจะหงิกอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าเป็นเราเราก็เอ้ย มาเราทำเป็นกล่อง PP board ให้แล้วก็ตัดให้มันขนาดความสูงเท่ากับชิ้นงานนะครับเรียงกันประมาณกระดาษ A4 เท่านี้เราก็ทำเป็นกล่องอันนี้แล้วเราก็ทำเป็นฝาเนี่ยครอบลงไป PP board ก็ใช้เศษที่ร้านเก่าๆอ่ะครอบลงไปแล้วก็ด้านหน้ามันเนี่ยเราก็เอาสติกเกอร์ที่เขาสั่งเนี่ยแปะด้านหน้ามันไว้อีกชั้นหนึ่ง เวลาลูกค้ารับลูกค้าเขาก็โอ้ว้าวเห็นไหมอันเนี้ย หลักคิดง่ายๆนะครับ หลักคิดง่ายๆสำหรับ เรื่องเพิ่มมูลค่าเลยผมบอกแค่แนวทางไปแล้วกันว่าแนวทางมันมีเยอะแยะมากมายนะครับคือ ให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าเกิดว่าใช้ได้ผลยังไงก็ ส่งมาเป็นกำลังใจหน่อย <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ลองดูนะครับเผื่อว่า ทุกท่านเจอปัญหาอยู่แล้วคิดไม่ออกก็ ให้ลองคลิปดูคลิปผมดูแล้วกันนะครับแล้วก็เผื่อว่าเพื่อนๆต้องการคำปรึกษาอะไรยังไงก็ลองทักแชทเข้ามาส่วนตัวแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้คลิปนี้เน้นเรื่อง ร้านป้ายนะร้านป้ายนิดนึงแล้วกันนะครับจะไม่ได้เน้นคลิปนี้จะไม่ได้เน้นเรื่องลูกค้าเน้นเรื่องร้านป้ายแล้วกันเน้นเรื่อง เขาเรียกว่าไงอะทัศนคติกระบวนการคิดในการทำงานแล้วกันนะครับโอเค ลองดูเผื่อว่าเป็นประโยชน์คลิปนี้ ขอตัวก่อนสวัสดีครับไปแล้วโอเคครับไปแล้วครับ